อ่ะ วันนี้คืออย่างนี้นะฮะ ก็ สินค้าเราหนึ่งชิ้นเนี่ยโดนระงับนะฮะ เนื่องจากเหตุผล หนึ่งศูนย์สอง ดี ด็อก นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับทาง Shopee ดูว่าเพราะอะไร เบื้องต้นเนี่ย หนึ่งศูนย์สอง ดี ด็อก เนี่ยมันมีเอ่อ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องอะนะครับว่า ให้เข้ามาดูที่นี่ นโยบายสิ่งของต้องห้ามแล้วก็ของที่ถูกจำกัดนะครับ ไอ้เบอร์หนึ่งเนี่ยน่าน่าจะเป็นการละเมิด เงื่อนไขการให้บริการของเรา ซึ่งผมลองเข้าไปดูแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ หาไม่เจอนะว่า สินค้าผมมันไปละเมิดเงื่อนไขเขาตรงไหน นะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องคุยกับทางเจ้าหน้าที่ว่ายังไง แล้วก็อีกลิงก์หนึ่งที่มันเกี่ยวข้องอะนะครับก็คือลิงก์นี้นโยบายสินค้าที่ห้ามลงขายอันนี้มีคลิปวิดีโอยาวประมาณเก้านาทีนะครับ เอ่อเนื้อหาของวิดีโอเนี่ย เขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อสินค้าที่ผิดกฎหมายสินค้าที่ผิดลิขสิทธิ์แล้วก็สินค้าต้องห้าม แต่ก็ยังไม่ได้ ลงลึกอะนะฮะในในนี้เขาพูดถึงสินค้าที่แบบว่า ลงรูปไม่ไม่ตรงกับภาพอย่างเงี้ยเช่นบอก iPhone แต่ว่าขายกระเป๋าอะไรเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยก็จะถูกระงับเนาะ ทีนี้มันก็ยังไม่ไม่มีอะไรที่ ที่ดูเหมือนว่าสินค้าผมเนี่ยจะไปขัดกับ นโยบายเขานะครับก็ยังหาไม่เจอเนาะ สิ่งที่ห้ามขายในการ เนี่ยมันก็มีรายละเอียดนะครับเนี่ย ห้ามขายสินค้าผิดกฎหมายห้ามขายสินค้าที่ผิดนโยบายทีเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นประเด็นนี้ฮะคือสินค้าที่ผิดนโยบายของ Shopee แต่ว่านโยบาย Shopee คืออะไรอันนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าหน้าที่เขาดู รายการสินค้าของท่านเป็นสินค้าที่ขัดต่อนโยบายสิ่งของต้องห้ามและสิ่งของที่ถูกจำกัดกรุณาลบรายการสินค้านี้มิฉะนั้นท่านจะถูกลบ อ่า ผมจะถามเข้าไปว่ามันขัด ข้อไหน บ้าง จะได้ลบ และแก้ไข ให้ ถูกต้อง คือในระบบก็ขึ้นอย่างนี้จริงนะครับ แต่ว่าปัญหาคือเราไม่รู้ไงว่า นโยบายข้อไหนบ้าง อืม แล้วนโยบายคืออะไรนะฮะ เนี่ย เอ่อ ผิดนโยบายเนี่ยเนี่ยมันมันมันคือข้อสองอยู่แล้วล่ะ ลงสินค้าที่ผิดต่อกฎนโยบายของ Shopee นะครับ อืม เพราะว่ามันคือ หนึ่งศูนย์สอง D dog ใช่ป่ะ หนึ่งศูนย์สอง D dog ผมดูอีกที ใช่ มันคือ หนึ่งศูนย์สอง D dog นะครับ หนึ่งก็คือละเมิดมั้ง ศูนย์ เนี่ย หนึ่งก็คือนี้ ลงสินค้าที่ไม่เป็นไปตามนโยบายนะครับ ศูนย์สอง ก็คือนี้ หนึ่ง สอง ลงสินค้าที่ผิด นโยบายของ Shopee นะครับ แล้วก็ D dog แปลว่า delete นะฮะ โอเค ผมเช็คอยู่แล้ว คืออันนี้ ผมควรต้องทำรูปนี้โผล่ขึ้นมาสักนิดหนึ่ง นี่คือหนึ่ง นี่คือศูนย์สองนะครับ หนึ่งศูนย์สอง เซฟไป ไหนดูซิเขาตอบมายัง โอเค เขาบอกเดี๋ยวเขาจะประสานงานให้นะครับ เพราะว่า ดูเหมือนเจ้าหน้าที่ตรงนี้ยังจะตอบไม่ได้เหมือนกัน อ่า เพราะนั้นเราไม่ไม่ต้องทำอะไรนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาประสานงานก่อนแล้วก็แจ้งผลทางอีเมล อืม ไม่ใช่ โอเค เพราะนั้นการคุยกับเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้คำตอบเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะได้ลิงก์เพิ่มขึ้นมา ซึ่งลิงก์ที่เขาให้น่าจะเป็นลิงก์ที่ผมดูอยู่ด้วย ไหนขอดูซิ ปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ลิงก์ที่เขาให้มา ก็คือ article สามศูนย์แปด ก็คืออันนี้แหละฮะอันอันเดียวกันกับที่ผมดูอยู่นะ อืม ก็ก็คือสรุปคือสินค้าเราเนี่ยละเมิด นโยบายของ Shopee นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่านโยบายอะไรนะฮะ คือตกข้อหนึ่งนะละเมิดเงื่อนไขการให้บริการคือละเมิดนโยบายนะครับ ไม่ได้ตกข้อสองไม่ใช่เป็นสินค้าต้องห้ามนะ อืม ทีนี้ไอข้อหนึ่งเนี่ย ละเมิดนโยบายในหน้านี้ไม่มี ผมต้องมาเปิดเพิ่มอีกหน้าหนึ่งคือหน้านี้ นะฮะ ซึ่งหน้านี้มีวิดีโออย่างที่เราให้ฟังเมื่อกี้แล้วก็สินค้าที่ละเมิดนโยบายก็คือตรงนี้ เนี่ยข้อหนึ่งสินค้าที่ไม่เป็นไปตามนโยบาย แล้วก็ศูนย์สองก็คือนี้สินค้าที่ผิดนโยบาย ลงขายสินค้าผิดนโยบายของ Shopee แต่ทีเนี้ยปัญหาของผมคือนโยบายคืออะไร ลงสินค้าที่ไม่เป็นไปตามนโยบาย การลงขายสินค้าของแต่ละรายการทางร้านค้าต้องมั่นใจว่าถูกต้องตามกฎหมายและเป็นสินค้าที่สามารถลงขายได้ รวมถึงรายการสินค้าดังกล่าวไม่ถูกจัดเป็นสินค้าห้ามขายบน Shopee เพื่อความสะดวกของท่านกรุณาตรวจสอบสินค้าที่ห้ามลงขายที่ศูนย์บริการ ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขายนะฮะ Seller Education Hub ก็คือย้อนกลับไปอันนี้ มันดูงงๆไหม <laughs> คือ เอ่อมันก็จะดูงงๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องต้องใช้ความพยายามในการเข้าใจนิดหนึ่ง แต่ทีนี้เรายังไม่รู้ว่านโยบายคืออะไรนะตรวจสอบรายการสินค้าที่ละเมิดนโยบายอ่ะลองจิ้มดูสิ เข้าไปดูที่ Account Health อันนี้คือโดนลงโทษแล้วเนาะอืม แล้วโดนลงโทษไปกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมเช็คซิว่าผมโดนลงโทษไปบ้างหรือยัง Account Health Account Health นี่ไงโดนแล้วหนึ่งคะแนนนะครับ อัตราการสั่งซื้อที่ไม่สำเร็จเฮ้ย คืออะไร ทำไม สินค้ามีปัญหา อ๋อ ผมส่งตลอดนะทำไมถึงไม่สำเร็จไหนดูสิ การส่งของฉัน นี่ไง เขาส่งตลอด การยกเลิก ยกเลิกโดยคุณ อ๋อไม่เกี่ยว พวกนี้ของเก่าไม่เกี่ยวเลยสำเร็จ มันน่าจะมั่วนะระบบ Account Health ตรงเนี้ย น่าจะมั่วนะครับ เอ่อแต่ว่าเนี้ยไม่มั่วสินค้าที่มีปัญหาจริง การละเมิด การลงสินค้าของ Shopee จะทำให้คุณได้รับคะแนนความประพฤติในหมวดสินค้าที่ละเมิดนโยบายการใช้ของเรา นะฮะโดนไปแล้วนะฮะหนึ่งอันนะครับ เอ่อ ไตรมาสที่ผ่านมา <laughs> สินค้าละเมิดอื่นๆนะสินค้าที่อาจถูกแบนหรือว่าถูกลบออกด้วยหากมีการระบุในหมวดหมู่ไม่ถูกต้องไม่เกี่ยวนะคุณภาพต่ำไม่เกี่ยวรายละเอียด ที่ไม่ถูกต้องหรือว่ามีรายละเอียดที่ไม่เพียงพอตามข้อกำหนดท้องถิ่นไม่เป็นไปตามข้อกำหนดรายการของ Shopee คิดว่าเป็นปัญหาที่ข้อสุดท้ายนะครับก็คือนโยบายของเขา คือต้องต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้ผมขายมาเป็นหลายร้อยชิ้นแล้วนะเพิ่งจะมีปัญหานะวันนี้เองไม่รู้ทำไมเนาะ อย่าง ที่คุยให้หลายๆคนฟังนะครับว่าการขายออนไลน์เนี่ย มันคือกฎกติกาของแพลตฟอร์มเขานะครับ มันก็ เขาอะทำให้เราเจอลูกค้าเยอะๆเจอคนเยอะๆใช่ แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขหรือว่ากฎกติกาของเขานะฮะอย่าง Facebook ก็ห้ามแบบ before after ห้ามโฆษณาอย่างนี้ใช่ไหม อย่าง Shopee ไอ้ before after ดูเหมือนว่ายังไม่ห้ามนะฮะ แต่ มันก็มีสินค้าที่ผิดนโยบายซึ่งก็แบบผิดแบบงงๆก็อย่างที่ผมโดนอันเนี้ยนะ ก็ยังงงๆอยู่ว่ายังไง นะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องค้นหากันต่อไป นะครับโอเคก็ เพราะนั้นยังไงก็ถ้าขายขายออนไลน์ก็ไม่ไม่ไม่ควรที่จะมี แค่ร้านเดียวนะครับควรที่จะต้องมี หลายๆร้านนะเนาะ อืม Shopee Lazada เอ่อแต่พวกนี้เป็นแพลตฟอร์มนะก็ต้องมี Facebook ด้วยมี ไลน์ โอ เอ ด้วย แล้วก็มีเว็บไซต์ของตัวเองด้วยคือจะบอกว่าไม่มีที่ไหนเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ Facebook ก็มั่วๆนะ Lazada ก็ลวนๆนะครับ Shopee ก็มาแบนสินค้าเรา ก็ ไลน์ โอ เอ ล่าสุดผมก็โดนเรื่องของ เอ่อ เสียค่าโฆษณาโดยที่เราไม่ได้กด <laughs> แล้วแล้วผมไปแจ้งเขาไปไปบอกว่าเอ้ย ไม่ได้กดอ่ะมัน มันกดเองระบบลงทะเบียนให้เองอะไรเงี้ย เออก็คุยกันแบบเหมือนหุ่นยนต์คุยกลับมา อืมแล้วท้ายที่สุดหุ่นยนต์ดันขู่เราอีกว่าถ้าเราไม่จ่ายเงินให้เขาเนี่ยจะแบนให้เขาเราด้วย คือเออ <laughs> ทุกอย่างเนี่ยเราคือลูกมือลูกไก่ในกำมือเขาเลยนะฮะจะบีบก็ตายจะคายก็รอดนะครับในช่วงแรกๆที่เขาต้องการ เอ่อคน เข้ามาใช้แพลตฟอร์มเยอะๆเนี่ยเขาก็ก็ปล่อยใช่ป่ะเขาก็อยากทำอะไรทำใช่ไหมฮะ เออแต่พอเริ่มมีคนเยอะแล้วเขาก็ไม่ง้อคุณไงเขาก็ต้องทำทุกอย่างให้เขากำไรมากที่สุดก็เหมือน ธุรกิจเป็นอย่างนี้แหละเหมือน Uber ช่วงแรกๆอ่ะก็ถ้าเกิดใครเข้าไปขับก็ได้เงินหลักหมื่นหลายหมื่นเลยนะฮะ เออขยันมากๆก็เป็นแสนก็หาได้แต่ช่วงหลังๆก็ได้ไม่คุ้มค่าน้ำมันเนาะต้องแบบลดแก๊สถึงจะอาจจะคุ้มอย่างเงี้ยแล้วก็ท้ายที่สุด Uber ก็เลิกไปกลายเป็น Grab นะครับแล้วก็ตลาดก็จะอยู่ในมือของของเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ย ผู้ใช้บริการกับ ผู้รับจ้างเนาะขับรถเนี่ยก็ก็ก็ต้องส่งส่วยให้เขาอะประมาณนั้นเนาะ อืม เพราะนั้นต้องมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับต้องมี sale page เป็นของตัวเองต้องมีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองนะ นะส่วนลูกค้าจะจะอยู่ตามที่ต่างๆท้ายที่สุดต้องรวมลูกค้าเข้ามาหาเราสักที่หนึ่งเราต้องเก็บ Database ด้วยนะครับเออใครอยากรู้เรื่อง Database นะเรียน Database จริงจังผมมีคลิปใน YouTube เรื่องของ Database นะฮะยังไงลองเข้าไปเรียนดูเข้าไป ศึกษาดูนะครับอันนั้นสอนนักศึกษาปริญญาตรีเนาะแล้วก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับนี่คือปัญหาของ Shopee ที่เจออยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวค่อยๆแก้ไปถ้ามีอะไรที่ ได้ผลอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีไปละครับสวัสดีครับ